เรื่องย่อละครต้นหนชลธี เรื่องราวความรักของชลธีที่มีต่อต้นหน พี่ชายข้างบ้านสายโหดโคตรเถื่อน ที่ถึงแม้ในใจของชลธีจะคิดเสมอว่ารักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้ๆ ถึงขนาดตั้งใจสอบเข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน จนจับพลัดจับผลูได้เป็นรูมเมทร่วมห้องเดียวกัน โดยที่ยังต้องปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงและอยู่ด้วยกันในฐานะน้องชายที่แสนดี ขณะที่ต้นหนก็รู้สึกดีกับชลธี เพียงแต่ยังไม่รู้ใจตัวเอง แต่แล้วเรื่องราวก็มาถึงจุดหักเห เมื่อชลธีได้กลายเป็นเฟชชี่สุดฮอตของมหาวิทยาลัย จนเกิดเรื่องวุ่นวุ่นชุลมุน ทั้งเหล่ารุ่นพี่ที่พยายามเข้าหาชลธี ทั้งแฟนเก่าสุดแซ่บของต้นหน ที่กลับมาหวังจะทวงต้นหนคืน และอุปสรรคอีกมากมายแล้วชลธีจะสมหวังในรักครั้งนี้หรือไม่ ต้นหนจะรู้ใจตัวเองทันเวลาหรือเปล่า แก๊งเพื่อน ไอ ไหน คู่รักสายบิว และมิเรียมสาวแสบ ผู้เชี่ยวชาญกลยุทธ์ตุ๊ดต้องสยบ จะช่วยให้ต้นหนรู้ใจตัวเองทันเวลาหรือเปล่า มาร่วมลุ้นกันว่าเสน่ห์ของท้องทะเลอย่างชลธี จะพิชิตใจต้นหนคนเดินเรือได้หรือไม่ ตามไปให้กำลังใจชลธีปฏิบัติการพิชิตหัวใจพี่ชายกันได้ ในซีรีส์ต้นหนชลธี ที่ออกอากาศทุกคืนวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM25 และ AIS Play นะคะ ซีรีส์ต้นหนชลธี เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ